สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการรักเลขเด็ดทาง MThai 3BB คิกะทีวี YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆของทางรายการด้วยนะคะทางรายการรักเลขเด็ดเนี่ยก็จะมีการทำนายทายทักดวงชะตาของแต่ละท่านตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์รวมถึงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วยว่าดวงชะตาของท่านนะคะตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 16 มกราคม 2567 เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขในวันที่ 30 ธันวานะคะจะมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะซึ่งในการวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ยต้องบอกกับทุกท่านนะคะว่ามันเป็นการเก็บมาจากสถิติรวมถึงการคำนวณในหลักของโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ทักษะด้วยเช่นกันนะคะทางรายการไม่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านนะคะทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเองนอกจากนี้ค่ะอาจารย์ลักษณ์ก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะที่จะมาฝากกับทุกๆท่านด้วยตอนนี้ค่ะ MThai นะคะก็ได้เปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยได้จับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดบรมมหาเศรษฐีใหญ่นะคะออกแบบแล้วก็ผ่านพิธีบวงสรวงเรียบร้อยแล้วโดยอาจารย์มิกค่ะแล้วในวอลเปเปอร์ชุดเศรษฐีใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีองค์เทพถึง3พระองค์ก็จะมีองค์พระแม่รัศมีพระพิฆเนศแล้วก็องค์ท่านท้าวชัมพลหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของท้าวกุเวรนั่นเององค์พระพิฆเนศนะคะก็จะสื่อถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จในชีวิตส่วนองค์พระแม่รัศมีนะคะก็จะสื่อถึงในเรื่องของความรักแล้วสำหรับองค์ท่านท้าวชัมพลนะคะหรือท่านท้าวกุเวรเนี่ยก็จะสื่อในเรื่องของทรัพย์สมบัตินะคะแล้วก็การครอบครองเป็นไงบ้างคะรวมกันมาเป็นทั้งหมด3องค์เทพเป็นไตรภาคีเป็นสุดยอดนะคะของความเป็นมงคลที่จะทำให้เกิดความร่ำรวยเกิดความยิ่งใหญ่เรียกว่าเป็นชุดที่ดีมากๆเลยแล้วชุดนี้ค่ะก็จะมีราคาแค่129 บาทเท่านั้นเองทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดบรมมหาเศรษฐีใหญ่ได้ตอนนี้เลยค่ะเอาละค่ะก่อนที่เราจะมาเข้ารายการรักเลขเด็ดอาจารย์ลักษณ์ขอกำลังใจนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์จะได้เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ลักษณ์ด้วยมาดูกันนะคะว่าในดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 มกราคมจะมีเรื่องเด่นๆเป็นเรื่องอะไรบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องเด่นๆเป็นในเรื่องของโชคลาภที่เขาพร้อมอกพร้อมใจที่จะวิ่งเข้ามาหาเราคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่โดยเฉพาะใครที่รอเงินอยู่ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันส่วนในเรื่องของการงานตรงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์การงานช่วงนี้ราบรื่นนะไม่มีอะไรที่จะต้องวิตกกังวลอาจจะมีในเรื่องของการคิดที่จะไปศึกษาต่อไปเรียนอะไรเพิ่มเติมเพื่อเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเรื่องของการเงินค่ะมีความคล่องมือแล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินให้กับของสวยๆงามๆเรื่องของความรักราบรื่นแล้วช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องการที่จะมีบุตรเป็นช่วงที่จะได้รับข่าวดีด้วยสำหรับความรักของคนโสดช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาพัวพันถ้าเรามีการคบหา ก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ หรืออาจจะเป็นคนรักคู่ครองที่รู้ใจได้ในอนาคต คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์จะเตือนให้ระมัดระวังในเรื่องของการพลัดตกจากที่สูง เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะปีนจะป่ายอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ รวมถึงการที่ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงด้วย ตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะสำหรับตัวเลขมงคลก็จะเป็นเลข 6 เลข 9 แล้วก็เลข 4 ส่วนคุมทรัพย์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะอยู่ที่สมุดธนาคารไม้มงคลนั้นในเรื่องของไม้มงคลตรงนี้ถ้าเกิดมีเรื่องของเขาออกดอกออกผลอะไรก็แล้วแต่ดูแลเขาดีๆนะเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม้มงคลเนี่ยให้โชคลาภคุณ แล้วก็ไปไหนมาไหนไปไหว้พระไปวัดไปวา ก็จะมีอันนึงคือเลขประทัดสำหรับการเสริมดวงถ้าเราจะใช้เครื่องประดับเนี่ยให้ใช้พลอยสีเขียวหรือใช้เพชรก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับที่จะเสริมดวง เวลาเราไปทำบุญอย่าลืมซื้อที่ดินถวายวัด หรืออาจจะไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประจำตัวคุณณเวลานี้ก็จะมีปู่ฤาษีพระพิฆเนศแล้วเคล็ดลับเสริมดวงในวันนั้นนะถ้าจะซื้อให้ซื้อกับผู้หญิงที่มีรูปร่างผอม แล้วก็ขี่จักรยาน สถานที่ซื้อให้อยู่ที่ท่ารถหรือแผงเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้แม่น้ำก็ได้ ทีนี้ถ้าเราต้องการซื้อทางออนไลน์ ให้ซื้อวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 16.30 ไปจนถึง 17.35 คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเวลาเราจะเสี่ยงโชคในวันที่เราเสี่ยงโชคงดแต่งกายด้วยโทนสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน มาต่อกันนะคะว่าดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 มกราคมจะมีเรื่องอะไรเด่นๆบ้างสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะเด่นในเรื่องของความรัก แล้วก็การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ 2 เรื่องเลยนะที่เด่น เพราะฉะนั้นใครที่คบหากันอยู่ หรือใครที่มีครอบครัวกันอยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านเกิดขึ้นมาได้ ท่านที่ยังโสดอยู่จะได้พบคนถูกใจ คนที่คบหากันอยู่ก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันมีความชัดเจนมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้อย่างดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็เด่นไล่เลี่ยกับเรื่องของความรักเลยนะการงานช่วงนี้ค่ะก็เป็นช่วงที่มีความก้าวหน้า แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหากันอยู่นะเป็นช่วงที่สามารถผ่านพ้นปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดี เหมาะในเรื่องของการลงทุนสำหรับในเรื่องของการงานช่วงนี้นะมีความก้าวหน้านะหรือหากงานตรงนี้มันมีปัญหาอยู่บ้าง บอกได้เลยค่ะว่าสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนในเรื่องของการที่เราจะลงทุนต่างๆ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยอาจจะมองหาช่องทางการลงทุนไว้ เพราะฉะนั้นถ้ามีการลงทุนขอให้ค่อยเริ่มเป็นเริ่มไปนะอย่าแบบประเภทโหมทีเดียว เรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้บอกได้เลยคนเกิดวันจันทร์การเงินเนี่ยคล่องมือสะพัดมือ แล้วถ้าเกิดมีในเรื่องของการขอเครดิตขอสินเชื่อ หรือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อรองในด้านการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เปรียบอยู่พอสมควร สิ่งที่คนที่เกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวัง จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับของมีคม รวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วย เรื่องของตัวเลขมงคลเลข 9 เลข 6 แล้วก็เลข 3 อันนี้เป็นเลขมงคลของคนที่เกิดวันจันทร์นะขุมทรัพย์จะอยู่ที่เซียมซีและเลขทะเบียนรถ 5 คนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้มีเรื่องของการต่อภาษีรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ใบเสร็จของเขาก็เป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยเช่นกัน คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเครื่องประดับช่วงนี้ให้ใช้สีดำหรืออาจจะเป็นพลอยสีฟ้าก็ได้ แล้วเวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิด ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการชำระหนี้สงฆ์การเติมน้ำมันตะเกียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่กับเรา ช่วงนี้จะเป็นองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระราหู ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเวลาเราจะซื้อบุคคลที่จะนำโชคให้กับเราคือคนที่มีรูปร่างท้วมนะจะเป็นหญิงเป็นชายได้หมดเลย แล้วสถานที่จะอยู่ที่ตลาดน้ำหรืออาจจะอยู่ในปั๊มน้ำมันก็ได้ คนที่ชื่นชมในเรื่องของการซื้อออนไลน์ ให้ซื้อวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10.30 ไปจนถึง 14.45 น.วันนั้นน่ะเครื่องแต่งกายในโทนสีส้มหรือสีเทานะควรที่จะหลีกเลี่ยง มาต่อกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคารตั้งแต่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 มกราจะเด่นเรื่องอะไรบ้างไพ่ใบแรกเป็นไพ่กัมมะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเรื่องงานเนี่ยนะคะเด่นมากๆเลย แล้วก็เป็นช่วงที่มีโอกาสก้าวหน้าเป็นอย่างดี รวมถึงการลงทุนในกิจการต่างๆ ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เราร่ำรวย สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียว การเงินช่วงนี้นะยังอยู่ในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ มันมีรายจ่ายเข้ามาตลอดแต่โชคดีตรงที่ว่าแม้คุณจะมีรายจ่ายแค่ไหนก็ตามแต่มันก็มีรายได้พิเศษเข้ามาให้คุณได้จับจ่ายไม่ขาดมือด้วยเช่นกัน เรื่องของโชคลาภมีบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะ รวมถึงการเดินทางไกลที่มีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะมีการเดินทางไกลเนี่ยหนึ่งต้องดูแลเรื่องของสภาพรถยนต์ให้ดี แล้วก็ให้ระมัดระวังความประมาทของผู้อื่น ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ผิดใจกันได้ในเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นอะไรที่เรามองข้ามได้มองข้ามไป ไม่นั้นมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับตัวเลขมงคลค่ะ จะเป็นเลข 6 เลข 8 แล้วก็เลข 1 ขุมทรัพย์ไปวัดไปวาไปไหว้พระจุดประทัดเลขประทัดจะเป็นเลขมงคลของคุณแล้วก็บัตรประชาชน บัตรประชาชนเนี่ยอาจารย์ลักษณ์เน้นที่ 4 ตัวท้ายของบัตรประชาชน แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นห้องพระ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนเกิดวันอังคารเนี่ยดูแลห้องพระดูแลหิ้งบูชาพระให้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทอง หรืออาจจะใช้พลอยสีแดงก็ได้ การทำบุญด้วยโลงศพ การชำระหนี้สงฆ์หรือทำบุญด้วยน้ำดื่มเนี่ยจะเป็นการเสริมดวงของคุณได้อย่างดีเลยทีเดียว พระแม่ลักษมีย่าโม แล้วก็องค์หลวงพ่อโตจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็ช่วยดูแลคุณณช่วงเวลานี้สำหรับในเรื่องของเคล็ดลับการเสี่ยงโชคให้ซื้อกับผู้ชายที่มีรูปร่างผอมสูงแล้วสถานที่ให้เป็นที่อยู่ในปั๊มน้ำมันหรือใกล้ลานจอดรถจะเป็นลานจอดรถของร้านอาหารก็ได้หรือลานจอดรถของตามวัดตามวาก็ได้คนที่ชอบซื้อออนไลน์ให้ซื้อวันพุธตั้งแต่เวลา 19:30 เป็นต้นไปจนถึง 20:00 วันนั้นสีขาวหรือสีโอโรสห้ามใส่เด็ดขาดมาต่อกันที่ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนะคะซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นพุธกลางวันพุธกลางวันจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 18:00 ของวันพุธนั่นเองวันพุธกลางวันเนี่ยตั้งแต่ 1 ถึง 16 มกรานะคะคนเกิดวันพุธเรื่องการงานปังมากนะโดยเฉพาะในเรื่องของผลงานต่างๆที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้จะได้รับการตอบรับจากหน่วยงานแล้วก็เหมาะที่จะเริ่มต้นงานตัวใหม่ๆการลงทุนก็เป็นไปตามเป้าหมายเป็นไปตามแผนที่เราได้วางไว้ด้วยคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยทุ่มเทเรื่องงานไปได้เลยค่ะเพราะช่วงนี้การงานเนี่ยเติบโตอย่างไวมากเรื่องของการเงินถือว่าคล่องมือแล้วก็ใครก็ตามที่หวังเงินโบนัสไว้หวังเงินก้อนใหญ่ไว้คุณมีโอกาสได้โชคลาภมีเข้ามาแต่ไม่มากนะสำหรับในเรื่องของความรักนี่ต้องทำใจเพราะมันจะมีเรื่องหึงหวงเข้ามาให้รำคาญใจอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมักจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาทำให้คนรักเนี่ยไม่เข้าอกเข้าใจสำหรับคนโสดเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เรื่องของความรักต้องรอไปก่อนหลังวันที่ 17 มกราไปแล้วถึงจะเริ่มต้นมีความรักครั้งใหม่ได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะจะเป็นในเรื่องของสุขภาพแล้วก็การเดินทางไกลเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังตรงนี้สุขภาพเนี่ยอาจารย์ลักษณ์ขอเน้นนิดนึงนะใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันบ้างนะคะเลขมงคลของคนที่เกิดวันพุธเป็นเลข 8 เลข 3 แล้วก็เลข 5 อันนี้เป็นเลขมงคลของคุณขุมทรัพย์จะอยู่ที่เบอร์โทรศัพท์อันนี้ก็เป็นขุมทรัพย์ของคุณเลยแล้วก็จะอยู่ที่บ้านเลขที่ด้วยเครื่องประดับที่จะเสริมดวงเราคนที่เกิดวันพุธเนี่ยหาหิน tiger eye หรืออาจจะเป็นเครื่องเงินมาใส่ติดตัวไว้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแม่เหล็กเรียกเงินทองให้กับเราทีนี้ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญใส่บาตรแล้วก็อุทิศบุญเนี่ยให้กับเทวดาที่ประจำตัวเราหรือกับเจ้ากรรมนายเวรให้บ่อยๆ ครั้งทำเช่นนี้ค่ะมันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพมันจะช่วยในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภได้เป็นอย่างดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่กับเราในช่วงนี้ก็จะมีหลวงพ่อโตองค์พระนารายณ์แล้วก็หลวงพ่อปากแดงหลวงพ่อปากแดงนี่เน้นเรื่องของโชคลาภนะส่วนหลวงพ่อโตกับพระนารายณ์จะเน้นในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัญหาในชีวิตที่หมดไปเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคให้คุณเนี่ยซื้อกับคนที่มีใบหน้าลักษณะท่าทางยิ้มแย้มดูเป็นมิตรแล้วแผงให้อยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือให้อยู่ใกล้แหล่งบันเทิงคนที่ชื่นชมในเรื่องของการซื้อออนไลน์ให้ซื้อในวันพุธตั้งแต่เวลา 18:30 ไปจนถึง 19:40 เลยในเรื่องของการแต่งกายห้ามโทนสีแดงห้ามโทนสีส้มค่ะ มาต่อกันที่พุธกลางคืนนะคะคนที่เกิดเป็นพุธกลางคืนหรือวันราหูเนี่ยจะเป็นคนที่เกิดตั้งแต่ช่วงเวลา 8:01 ไปจนถึง 6 โมงเช้าของวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 มกราคมดวงชะตาเราจะเด่นในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะพุธกลางคืนเด่นเรื่องของโชคลาภเรียกว่าคุณมีดวงเฮงๆกันเลยล่ะแล้วโชคลาภเข้ามาเนี่ยอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยรวมถึงช่วงนี้จะได้รับของขวัญของฝากที่ถูกอกถูกใจเรื่องของการงานก็ยังถือว่ามีความก้าวหน้าเหมาะที่จะเปลี่ยนงานหรืออาจจะคิดทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณควรที่จะวางแผนในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วนะการเงินของคุณนะคะมีเข้ามาหลากหลายเส้นทางเลยเพราะฉะนั้นเรียกว่ากระแสของการเงินเนี่ยค่อนข้างดีแต่เงินเข้ามามากแค่ไหนก็ตามมันก็มีการที่ต้องใช้จ่ายออกไปด้วยเช่นกันโดยเฉพาะในเรื่องของการวางแผนการท่องเที่ยวอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยจะต้องมีการจับจ่ายตรงนี้ทีนี้ในเรื่องของความรักค่ะจากการที่เราเคยเขาเรียกว่าคนรักเคยงอแงเนาะเคยเอาแต่ใจเนี่ยช่วงเนี้ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จึงเป็นช่วงที่ของคุณเนี่ยความรักสดใสมีสุขแต่คุณก็ต้องระมัดระวังการที่คุณจะเข้าไปใกล้ชิดกับเพศตรงข้ามมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยเข้าใจผิดทำให้มีปัญหาครอบครัวกับคุณได้ด้วยเช่นกันตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะคนโสดค่ะดวงของความรักเนี่ยบอกได้เลยนะคะกำลังมาคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่จริงจังจริงใจกับเราด้วยอันนี้ก็ถือว่าโอเคสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเรื่องของความประมาทซุ่มซ่ามของตัวคุณเองนี่แหละที่จะทำให้คุณเจ็บตัวรวมถึงการติดต่อการไปสัมพันธ์กับบุคคลที่ไม่มีตัวตนจะทำให้คุณเดือดร้อนได้เช่นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยอย่าโลภถ้าคุณโลภหรือคุณทำอะไรที่ขาดความรอบคอบมันจะทำให้คุณเดือดร้อนได้เลขมงคลของคุณจะเป็นเลข7เลข3แล้วก็เลข0ทีนี้ขุมทรัพย์เนี่ยอยู่ที่เบอร์โทรศัพท์ของคุณโดยเฉพาะเบอร์ที่คุณใช้บ่อยๆแล้วก็จะอยู่ที่วันเกิดของคุณเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เกิดช่วงเดือนธันวาและมกราตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดของคุณเนี่ยจะเป็นตัวเลขมงคลของคุณทั้งหมดแล้วก็จะเป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยการทำบุญเสริมดวงให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพระประธานหรือหาวัดที่เขามีการตัดลูกนิมิตฝังลูกนิมิตอันนี้จะทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตนะแล้วเวลาเราจะใช้เครื่องประดับก็จะมีไข่มุกหรือใช้เพชรนาคาก็ได้อันนี้จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงของคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประจำกับเราอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีองค์พระศิวลีแล้วก็พระราหูแล้วในวันที่เราจะเสี่ยงโชคถ้าเราจะซื้อให้ซื้อกับคนที่มีรูปร่างตัวใหญ่หน้าผากเถิกแล้วแผงเนี่ยจะต้องอยู่ในวัดที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรืออาจจะเป็นสนามกีฬาก็ได้สำหรับคนที่ชอบซื้อออนไลน์ให้ซื้อวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 9:45 ไปจนถึง 2:25 น.วันที่จะเสี่ยงโชคสีเขียวก็ดีสีส้มก็ดีงดใส่โดยเด็ดขาดค่ะมาต่อกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันนะคะ ว่าในช่วงแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 มกรานะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องเด่นๆของเรานะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน รวมถึงการลงทุนต่างๆด้วย การเพิ่มทักษะในการศึกษา หรือการที่จะต้องเข้าไปศึกษาไปเกี่ยวข้องกับพวกสกุลเงินต่างๆ ตรงนี้จะเป็นเรื่องเด่นของคุณเลย และคุณสามารถทำได้ด้วยนะ เพียงแต่ว่าเตือนกันสักนิดหนึ่งว่าหากสิ่งที่เราจะลงทุนเนี่ยเรายังไม่มีประสบการณ์ เพียงพอจะต้องหาคนเข้ามาปรึกษาหาที่ปรึกษาดีกว่าที่คุณจะลุยเดี่ยวคนเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์เตือน ถ้าคุณมีที่ปรึกษาที่ดีก็จะสามารถที่จะทำกำไรให้คุณได้ ก็ยังสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ให้กับคุณได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ในเรื่องของการงานต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ที่มันเคยมีการติดขัดความล่าช้าอยู่ ตอนนี้ก็จะมีความราบรื่นแล้วก็มีความก้าวหน้า มีผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นแบ็คให้อย่างดี ช่วงนี้หากจะคิดจะขยับขยาย หรือมีการยกย้ายงานสามารถทำได้นะเป็นช่วงที่เหมาะค่ะ การเงินได้ถือว่าคล่องนะ มีเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่าย โดยเฉพาะไม่ได้ใช้จ่ายอย่างเดียวนะ ยังมีเหลือให้คุณได้เก็บได้ออมอีกด้วย สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวตรงนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากนะ อย่าขาดการดูแลเรื่องสุขภาพนะ อันนี้อาจารย์ลักษณ์ขอเตือนไว้เลย คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเลขมงคลของคุณคือเลข 2 เลข 4 แล้วก็เลข 7 แล้วขุมทรัพย์ไหว้พระที่ไหนอย่าลืมจุดธูปเสี่ยงทาย ยานพาหนะแล้วก็บัตรประชาชน ให้ดูตัวเลขที่มันเหมือนกันในเลขบัตรเราเนี่ย ตัวเลขที่มันเหมือนกันเนี่ยนั่นน่ะคือขุมทรัพย์ของคุณ แล้วในเรื่องของการเสริมดวงค่ะ ทับทิมทองคำหรือเครื่องประดับสีทองเนี่ยจะเป็นเครื่องประดับที่เสริมดวงเรา จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวที่ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภให้กับทุกๆท่านด้วยเช่นกัน การทำบุญเนี่ยให้ทำบุญด้วยการสร้างถาวรวัตถุ เช่นศาลาการประเรียน สร้างวิหารสร้างโบสถ์เป็นต้น แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ที่เราจะไปสักการะบูชากราบไหว้ก็จะมีศาลเจ้าพ่อเสือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือหลวงพ่อเปิ่นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าท่านอยู่จังหวัดใดท่านก็ไปสักการะที่จังหวัดของท่าน ไม่จำเป็นที่จะต้องมาที่กรุงเทพนะ แต่ถ้าเกิดใครมีรูปสักการะของท่านก็สามารถที่จะขอพรจากตรงนั้นได้เลย เคล็ดลับวันเสี่ยงโชควันนั้นถ้าคุณเจอคนขายที่เขามีใบหน้ายิ้มแย้ม คุณซื้อกับเขาได้เลย หรือคุณเจอกับคนพิการคุณก็ซื้อกับเขาได้เลยเช่นกัน สถานที่ค่ะให้อยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือใกล้เทวสถานอาจจะเป็นศาลเจ้าต่างๆก็ได้ นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่นำโชคให้กับเราสำหรับคนที่ชอบซื้อออนไลน์ให้ซื้อตั้งแต่เวลา 11:40 ไปจนถึง 3.45 งดการแต่งกายในโทนสีม่วงหรือสีเทามาต่อกันค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรกันบ้าง 1-16 มกราคม 2567 เนี่ยเด่นๆของคุณเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโชคลาภค่ะ มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่นะ แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะหยิบจับอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย ดวงดีแบบนี้นะ ต้องหมั่นทำบุญทำทานกับคนที่เขายากจน หรือกับพวกสัตว์จรจัดต่างๆ ก็จะเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งนะที่จะทำให้เรามีเงินทองเพิ่มพูนมากขึ้นสำหรับในเรื่องของการงานช่วงนี้ขาขึ้นมันมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว หรือหากที่จะลงทุน คุณสามารถลงทุนในกิจการที่เป็นกิจการเล็กๆได้ แต่ถ้าเป็นกิจการใหญ่ให้ชะลอไว้ก่อน ส่วนการเงินช่วงนี้คล่องมือค่ะ แม้จะมีรายจ่ายอยู่พอสมควร แต่ก็สามารถที่จะมีใช้จ่ายใช้สอยได้ไม่ขาดมือ ความรักของคุณช่วงนี้นะ บอกได้เลยค่ะว่าเป็นความรักที่ราบรื่นมีความเข้าอกเข้าใจกัน แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยอยู่ห่างกันคนละที่อยู่ไกลกัน ช่วงนี้จะต้องมีการทักทายมีการพูดคุยมีการโทรศัพท์ให้มากกว่าที่เคย เพราะว่าเป็นช่วงที่คนรักของเราอาจจะมีรู้สึกว่ามันมีความเหงาๆอยู่ในใจ เพราะนั้นคุณควรเติมเต็มตรงนี้ คนโสดช่วงนี้ดวงรักมันยังไม่นิ่งนะ รออีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะมีคนดีๆเข้ามาหา สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการออกกำลังกาย หรือทำอะไรที่มันหักโหมเกินกำลัง อาจจะยกของหนัก เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดกล้ามเนื้ออักเสบ หรือมันมีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นได้ เพราะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะ ตัวเลขมงคลของคนที่เกิดวันศุกร์ก็จะเป็นเลข 5 เลข 3 แล้วก็เลข 8 ขุมทรัพย์นะคะล้วงไหไปไหว้พระที่ไหนมีเขาล้วงไหล้วงไข่ล้วงปิงปองอย่าลืมนะคะไปขอพรไปล้วงซะ แล้วก็บัตรประชาชนของคุณ ทีนี้ในเรื่องของการเสริมดวง การใช้เครื่องประดับที่เป็นพลอยเพทายหรือหิน moonstone หิน moonstone นี่จะเป็นหินที่เป็นออกสีขาว สีขาวนวลๆอันนี้จะเป็นเครื่องประดับนำโชคนะ แล้วเวลาเราทำบุญค่ะ ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องการไถ่ชีวิตสัตว์โดยเฉพาะเน้นเลยนะ การปล่อยปลาหน้าเขียงทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้ก็ขอให้เป็นพระแม่ธรณี ปู่ฤาษีลิงดำแล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลม 3 องค์นี้เสริมดวงคุณทั้งการเงินโชคลาภและความรัก เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคซื้อกับผู้หญิงที่มีผิวขาวหน้าตาสวยสำหรับสถานที่ให้อยู่ในห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะวัดเก่าวัดโบราณที่มีชื่อเสียง แล้วหากคุณชอบในเรื่องของการซื้อทางออนไลน์ ให้ซื้อวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 9:10 น.ไปจนถึง 12:45 โทนสีดำสีน้ำตาลสีเทาห้ามใส่มาต่อกันที่วันเสาร์นะสำหรับวันที่1ถึง16 มกราคมคนเกิดวันเสาร์ไพ่ดาวจันทร์มาอันดับแรกเลย สุภะมาแสดงว่า คนเกิดวันเสาร์จะเด่นในเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวนั้นช่วงนี้คุณอาจจะมีโปรแกรมการเดินทางการท่องเที่ยวอยู่แล้วก็จะมีอีกงานบุญการทำบุญสุนทานงานกุศลต่างๆงานที่เป็นจิตอาสาต่างๆและสิ่งที่คุณทำเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่ามันจะส่งผลให้เกิดเป็นอานิสงส์ในอนาคตของคุณได้เป็นอย่างดีแล้วช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะคะบอกได้เลยค่ะว่าแม้งานจะยุ่งเหยิงแต่มันมีความราบรื่นมันมีความก้าวหน้าทำอะไรไปผู้ใหญ่เห็นผลงานหมดเลยในเรื่องของการทำงานเนี่ยมีนิดนึงค่ะว่างานมันจะสำเร็จได้เนี่ยนะคะมันจะต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องงานคือเรื่องของบริวารเขาอาจจะทำอะไรที่มันผิดพลาดแล้วเขาไม่แจ้งเราอ่ะมันก็จะทำให้คุณต้องมานั่งแก้ไขในงานตัวนี้ในอนาคตที่ทำให้เกิดความยุ่งยากได้สำหรับในเรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้เหมาะกับในเรื่องของการเดินเรื่องขอกู้ยืมขอเครดิตต่างๆมีลูกหนี้การเอ่ยปากทวงถามก็สามารถพอที่จะได้คืนมาบ้างเป็นบางส่วนสำหรับในเรื่องของความรักช่วงนี้ความรักโอเคมีความสุขมีความเข้าใจกันอย่างดีคนที่คบหากันอยู่ก็จะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิดกันมากขึ้นหรืออาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างครอบครัวด้วยกันคนโสดค่ะจะรักดีใจด้วยเลยเพราะว่าความรักของคุณเริ่มจะมีตัวจริงเข้ามาให้คุณได้คบหาแล้วต้องระมัดระวังการเข้าไปสัมพันธ์การใกล้ชิดกับสัตว์เพราะว่าช่วงนี้คุณยังต้องระมัดระวังที่จะถูกสัตว์ทำร้ายถูกกัดถูกต่อยถูกข่วนอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ยังมีอยู่นะคะต้องระมัดระวังนิดนึงเลขมงคลจะเป็นเลข1เลข9แล้วก็เลข6คุมทรัพย์อยู่ที่อ่างน้ำมนต์ค่ะเลขประจำตัวของคุณแล้วก็เลขที่บ้านส่วนในเรื่องของเครื่องประดับที่เราจะใช้เสริมดวงก็จะเป็นพวกโอปอพวกนิลแล้วก็เพชรอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะติดตัวไว้แล้วถ้าเกิดเราจะทำบุญให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับคนที่สูงอายุหรือคนที่เขาอนาถาคนไร้ที่พึ่งไร้ที่พักไร้ที่อยู่อาศัยเราทำบุญกับเขาเหล่านั้นได้หรือถ้าเกิดเราไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนลองดูค่ะใส่บาตรถวายสังฆทานกับพระภิกษุสงฆ์หรือแม่ชีที่เขาชราภาพก็ได้สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้ของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะคะก็จะมีองค์พระปิยมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็หลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสมหวังนี่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินได้อย่างดีเลยทีเดียวนะทีนี้เวลาเราจะซื้อให้ซื้อกับคนที่มีผิวคล้ำสถานที่ให้อยู่ใกล้สถานที่ราชการหรืออาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจต่างๆก็ได้สถานที่ที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวเป็นวัดเป็นสถานที่โบราณที่มีชื่อเสียงถ้าชอบซื้อออนไลน์ให้ซื้อในวันอังคารตั้งแต่เวลา 11:45 ไปจนถึง 12:35 งดการแต่งกายในโทนสีเขียวแล้วก็สีครีมอันนี้ก็จะเป็นดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์รวมถึงพุธกลางคืนด้วยท้ายรายการนะคะทุกท่านอย่าลืมที่อาจารย์ลักษณ์บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าตอนนี้ MThai ก็ได้มีวอลเปเปอร์ชุดใหม่เข้ามาชื่อชุดว่าบรมมหาเศรษฐีใหญ่ผ่านพิธีบวงสรวงแล้วก็ออกแบบมา โดยอาจารย์มิกค่ะ ในภาพเนี่ยก็จะมี 3 องค์เทพ เรียกว่าเป็นไทยภาคีเป็นสุดยอดของความมงคลที่จะก่อให้เกิดความมงคลอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสำเร็จของชีวิตความอุดมสมบูรณ์ องค์สามเทพก็จะมีพระพิฆเนศค่ะ ที่จะบ่งบอกถึงความสำเร็จแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ องค์พระแม่รัศมีนะคะ เสริมดวงความรักให้มั่นคง ส่วนองค์ท่านท้าวชัมพลหรือท่านท้าวกุเวนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทรัพย์สมบัติแล้วก็การครอบครองให้อยู่กับเราอย่างมั่นคงนั่นเอง แล้วก็วอลเปเปอร์ชุดนี้ค่ะก็มีราคาแค่เพียง 129 บาทเท่านั้นเอง ทุกท่านนะคะ อย่าลืมเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของโดยด่วนเลยค่ะ ท้ายรายการอาจารย์ลักษณ์ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ลักษณ์จะได้เป็นกำลังใจให้อย่างดีเลยค่ะ มาพบกันครั้งหน้ากับรายการรักเลขเด็ดทาง MThai 3BB กิกะทีวี YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆของทางรายการ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ